น้องมาแล้ว
ถ่ายรูปจะได้หายป่วย
ไม่พอเวียนหัว
สามสามศูนย์แปด
ยังไม่ได้นอนเลย
อืม
ดมตัวเองก่อน
เขาเรียกเข้าแล้วเหรอ น่าจะเรียกแล้วนะ
แล้วเหมือนมุมเดิมเลย
อืม
นั่นน่ะมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
แม่แก้วจ๋า
อีกรูปไหม
ไม่เอา
เอาอีกรูปเหรอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เขามีสองแอค
เรียบร้อยค่ะ
วันนี้ผมสวย
ชมหน้าก็ไม่ชม
ชมไปชมชมผม
ไข่เจียวปูบ้างไข่เจียวปู
อร่อยไหมเจ๊ไป
อร่อยไหมด้วยนะ
เออเล่นว่ะ
แม่ไม่เปลี่ยนแว่นได้เล็กลง
เรียบร้อยค่ะ ไม่มันมีแสง มันต้องแสงข้างบนไงกันแสงข้างบน
ใครต่อ
ไปยัง
เอาอย่าลืมนะกด
อ้าวจะจะวานพอเหมือนกันป้านกจ๋าป้านก
เรียบร้อยค่ะ เออป้านกไปก่อนก็ได้นะค่อยมาเปลี่ยน
นี่ไม่เอา
ไม่เอาได้ไหมคนเนี้ยเรียบร้อยค่ะ
ป้านกไป
เดี๋ยวจะได้
ตีกันแล้ว
มองมองไปมองไป
ขอให้หมอให้หมอ
ไม่ต้องไป
ป้านกป้านกฝากถือหน่อย
เขาจะขึ้นเครื่องกันหมดแล้ว
ป้านกป้านก
ป้านกถือ
ฝากถือหน่อยค่ะ
ถือ
ดูหน่อยดิไปไปไปอย่าไปใช้
เรียบร้อย
พี่ปางเข้า
ไม่ได้พลังมือเข้าห้องน้ำด้วย
อะไรอะไรป้าขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนท่า
รูปให้น้องด้วยนะ
เริ่มเป็นห่วงแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายเดียวเลยไม่ได้ถ่ายเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรแล้ว
ว่าใครไหม
เอาเอา
ไม่ต้องไปแล้วไปตกเครื่องกันหมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาประกาศ
เรียบร้อยค่ะ
นายกาดบัณฑิตจำปาสินกระเป๋าพอ
ขาใครขาใคร
ของตุ้มค่ะ
ขาต้นใคร
ขาตุ้มเองอ่ะเรียกขึ้นเครื่องค่ะ
รักน้องนะ
ให้พี่ปางมา
ไม่เอาไปหรอกไม่เอาน้องไปหรอก
อืม
อ๋อแม่กำลังงงว่าเราทำอะไรแดดไหม
ไม่เป็นไรได้
เจ๊ยังงงอยู่
ใจเย็นลูกใจเย็นนี่ค่ะ
โอเคค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อืม
เราถึงเมื่อแม่ถึงขับรถถึงจากตราดถึงเนี่ยเที่ยงคืนอ่ะแล้วไม่ได้นอนเลยงวงเงียซื้อยาดมเลยอ่ะวันนี้ซื้อยาดมเปล่าก็อะไรนะ ถึงถึงแค่แบบ
ช่วยไหมคะพี่แม่อย่างแม่
เตะตะกร้ออะไรเนี่ย
เตะไปก่อนเลยต่อมา
บ้านกับบ้านบ้านบ้านชุดนั่น
สามแต้ม
ระวังไม่กับตามสนองพี่ไว้
ดาวเอ
ก็หน้าเราอยู่ดี
วันนี้ไม่ได้เบอร์หนึ่งเลยนะ
สาบานไม่ได้นอน
เป็นพทหารหญิง
เหนื่อยไหม
ยังไม่ทันเดินก็เหนื่อยแล้ว
โทษค่ะเออ
เหนื่อย
เสียงดัง
เร็วมาก
เอามือไปโดนเยอะ
ไปโดนไปต่อไปต่อไปต่อ
ทำไมใช้ไม่ได้เหรอ
โทรศัพท์มันหนึ่งนาทีเขาได้เรา.